สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปี กับจอห์นประจำวันที่ สี่ มีนาคม วันนี้เราอ่านจากพระธรรมกันดารวิถีบทที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม และพระธรรมมาระโกบทที่ เก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบเก้า ให้เรามาเริ่มต้นที่พันธสัญญาเดิม พระธรรมกันดารวิถีบทที่ สามสิบเอ็ด การทำสงครามกับคนมีเดียน ยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงแก้แค้นคนมีเดียนคนอิสราเอลหลังจากที่เจ้าจะจากไปอยู่กับประชากรของเจ้า และโมเสสกล่าวกับประชากรว่าจงเตรียมคนในพวกเจ้าให้พร้อมด้วยอาวุธเพื่อทำสงครามและยกไปสู้กับพวกมีเดียนเพื่อแก้แค้นคนมีเดียนให้กับพระยาเวห์จงส่งคนจากทุกเผ่าของอิสราเอลเผ่าละพันคนเข้าทำสงคราม ดังนั้นเขาจึงจัดคนเผ่าละพันคนจากคนอิสราเอลที่เป็นพันๆรวม หนึ่งหมื่นสองพัน คนพร้อมด้วยอาวุธเพื่อเข้าสงคราม แล้วโมเสสส่งคนเผ่าละพันคนออกไปทำสงคราม เขาทั้งหลายออกไปทำสงครามพร้อมกับฟีเนหัส บุตรเอเลอาซาร์ปุโรหิตและเครื่องใช้บริสุทธิ์และมีแตรปลุกอยู่ในมือของฟีเนหัส เขาทั้งหลายทำสงครามต่อสู้คนมีเดียนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสและพวกเขาฆ่าผู้ชายหมดทุกคน เขาทั้งหลายประหารบรรดากษัตริย์คนมีเดียนพร้อมกับคนอื่นๆที่ถูกฆ่าได้แก่เอวี เรเคม ซู เฮอ และเรบา ซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งห้าของคนมีเดียน และเขาประหารบาลาอัมบุตรเปเออร์ด้วยดาบ คนอิสราเอลจับสตรีชาวมีเดียนมาเป็นเชลยพร้อมกับพวกเด็กๆรวมทั้งกวาดเอาฝูงสัตว์เลี้ยงฝูงแพะแกะและข้าวของทั้งหมด ไปเป็นของริบ และเอาไฟเผาทุกเมืองซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขาและเผาค่ายพักทั้งหมดของพวกเขาแล้วเก็บของที่ริบมาทั้งหมดและสิ่งที่ชิงมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์กลับไป และพวกเขานำบรรดาเชลยและทรัพย์สินที่ชิงมาได้รวมทั้งของที่ริบมาได้มายังโมเสสเอเลอาซาร์ปุโรหิตและชุมนุมชนอิสราเอลที่ค่ายณที่ราบโมอับริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค การกลับมาจากสงครามโมเสสเอเลอาซาร์ปุโรหิตและบรรดาผู้นำชุมชนออกไปต้อนรับเขาทั้งหลายนอกค่ายพักและโมเสสโกรธพวกนายทหารคือพวกนายพันและพวกนายร้อยผู้กลับมาจากการทำสงครามโมเสสพูดกับพวกเขาทั้งหลายว่าพวกท่านไว้ชีวิตผู้หญิงทั้งหมดหรือดูสิผู้หญิงเหล่านี้ทำให้คนอิสราเอลหลงผิดต่อพระยาเวห์ในเรื่องเปโอ โดยคำแนะนำของบาลาอัมและ ภัยพิบัติซึ่งเกิดขึ้นท่ามกลางชุมนุมชนของพระยาเวห์ฉะนั้นจงประหารเด็กผู้ชายทุกคนและประหารผู้หญิงทุกคนซึ่งเคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายแต่ให้ไว้ชีวิตหญิงสาวที่ยังไม่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายสำหรับพวกท่านเองจงพักอยู่ภายนอกค่ายเจ็ดวันคือทุกคนที่ได้ฆ่าและทุกคนที่ได้แตะต้องศพที่ถูกฆ่านั้น จงชำระตัวและชำระเชลยของตนในวันที่สามและวันที่เจ็ด พวกท่านต้องชำระเครื่องแต่งกายทุกชิ้น เครื่องใช้ที่ทำด้วยหนังสัตว์ทุกชิ้น เครื่องใช้ที่ทำจากขนแพะทุกชิ้น และเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ทุกชิ้น และเอเลอาซาร์ปุโรหิตกล่าวกับคนที่ออกไปทำสงครามว่า นี่เป็นข้อกำหนดธรรมบัญญัติซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสส เฉพาะทองคำเงินทองสำริดเหล็กดีบุกและตะกั่วและทุกสิ่งที่ทนไฟได้ท่านทั้งหลายจงนำไปให้ผ่านไฟและก็จะสะอาด อย่างไรก็ดีต้องชำระมลทินด้วยน้ำและสิ่งใดที่ทนไฟไม่ได้ต้องท่านต้องผ่านน้ำท่านต้องซักเสื้อผ้าของท่านในวันที่เจ็ดจะสะอาด หลังจากนั้นพวกท่านจะเข้าในค่ายได้ การแบ่งเชลยและของริบพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าให้เจ้าและเอลอาซาร์ปุโรหิตและบรรดา หัวหน้าสกุลของชุมชน นับสิ่งที่ชิงมาได้คือทั้งคนและสัตว์ที่ยึดมาได้ และแบ่งสิ่งที่ชิงมานั้นเหล่านั้นให้พวกทหารที่ออกไปทำสงครามส่วนหนึ่ง และให้ชุมชนทั้งหมดอีกส่วนหนึ่ง และจงชักส่วนหนึ่งจากทหารที่ออกไปทำสงครามเป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือชักหนึ่งในห้าร้อยจากคนฝูงโค ฝูงลาและฝูงแพะแกะ และเอาส่วนที่ชักจากพวกเขามอบให้กับเอเลอาซาร์ปุโรหิตเป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ และจากส่วนของคนอิสราเอลนั้นจงชักหนึ่งในห้าสิบจากคนฝูงโค ฝูงลา ฝูงแพะแกะและสัตว์เลี้ยงทั้งหมด และมอบให้แก่คนเลวีที่ดูแลพลับพลาของพระยาเวห์และโมเสสกับเอเลอาซาร์ปุโรหิตก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส สิ่งที่ชิงมาได้ยังคงเหลืออยู่จากสิ่งที่ทหารยึดนั้นคือแกะ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัว คือแกะ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตัว โค เจ็ดหมื่นสองพัน ตัว ลา หกหมื่นหนึ่งพัน ตัว และคนคือผู้หญิงที่ยังไม่เคย ร่วมหลับนอนกับผู้ชายรวมทั้งหมด สามหมื่นสองพัน คน และจำนวนครึ่งหนึ่งเป็นส่วนของคนที่ออกไปทำสงครามมีแกะ สามแสน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัว ส่วนแกะที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว มีโค สามหมื่นหกพัน ตัว และส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ เจ็ดสิบสอง ตัว มีลา สามหมื่นห้าร้อย ตัว ส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ หกสิบเอ็ด ตัว และมีคน หนึ่งหมื่นหกพัน คน ส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์คือ สามสิบสอง คน โมเสสได้มอบส่วนที่เป็นของถวายแด่พระยาเวห์นั้นแก่เอเลอาซาร์ปุโรหิตตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาแก่โมเสส และอีกครึ่งหนึ่ง คือส่วนของคนอิสราเอลซึ่งโมเสสได้แบ่งมาจากพวกทหารที่ทำสงครามนั้น ครึ่งหนึ่งของชุมชนมีแกะ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัว โค สามหมื่นหกพัน ตัว และลา สามหมื่นห้าร้อย ตัว และคน หนึ่งหมื่นหกพัน คน จากครึ่งที่เป็นส่วนของคนอิสราเอลนั้นโมเสสเอาหนึ่งในห้าสิบจากคนและสัตว์เลี้ยงมอบให้แก่คนเลวีที่ดูแลพลับพลาของพระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาแก่โมเสส และบรรดานายทหารผู้บังคับกองพันคือบรรดานายพันและนายร้อยเข้ามาหาโมเสสและกล่าวกับโมเสสว่าผู้รับใช้ของท่านได้ตรวจนับทหารผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราแล้วไม่มีใครหายไปแม้แต่คนเดียว และเรานำของที่แต่ละคนพบมาถวายแด่พระยาเวห์คือสิ่งที่ทำด้วยทองคำมีกำไลขากำไลข้อมือแหวนตราตุ้มหูและสร้อยคอเพื่อลบมลทินบาปของเราเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์โมเสสและเอเลอาซาร์ปุโรหิตก็รับสิ่งของต่างๆที่ทำด้วยทองคำมาจากพวกเขาทั้งหลายและทองคำทั้งหมดอันเป็นเครื่องถวายที่พวกถวายแด่พระยาเวห์ซึ่งมาจากบรรดานายพันและนายร้อยมีน้ำหนักรวมสองร้อยกิโลกรัมเหล่าทหารนั้นต่างคนต่างยึดมาเป็นของตนเองโมเสสและเอเลอาซาร์รับทองคำจากนายพันและนายร้อยและนำมาไว้ในเต็นท์นัดพบเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่คนอิสราเอลเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ กันดารวิถีสามสิบสองการบุกยึดและแบ่งดินแดนฝั่งตะวันออกของจอร์แดนพงศ์พันธุ์รูเบนและพงศ์พันธุ์กาดมีฝูงสัตว์เป็นจำนวนมากจนนับไม่ถ้วนเขาทั้งหลายเห็นแผ่นดินยาเซอร์และแผ่นดินกิเลอาดเป็นที่เหมาะกับฝูงปศุสัตว์คนเผ่ากาดและคนเผ่ารูเบนจึงมาหาโมเสสเอเลอาซาร์ปุโรหิตและบรรดาผู้นำของชุมชนกล่าวว่า อาทาโรต ดีโบตยาเซอร์นิมราเฮชโบนเอเลอาเล เสบามเนโบและเบโอนคือแผ่นดินที่พระยาเวห์ทรงทำลายต่อหน้าชุมชนอิสราเอลนั้นเป็นแผ่นดินที่เหมาะกับฝูงปศุสัตว์และข้าพเจ้าทั้งหลายผู้รับใช้ของท่านมีฝูงปศุสัตว์ และเขาทั้งหลายกล่าวว่าถ้าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นที่โปรดปรานของท่านขอมอบแผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์แก่ผู้รับใช้ของท่านโปรดอย่าพาข้าพเจ้าทั้งหลายข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปโมเสสพูดกับคนกาดและคนรูเบนว่า ควรให้พี่น้องของพวกท่านทำสงครามขณะที่พวกท่านอาศัยอยู่ที่นี่หรือทำไมท่านทั้งหลายจึงให้จิตใจของคนอิสราเอลท้อแท้ ที่จะยกข้ามไปยังดินแดนแผ่นดินที่พระยาเวห์ได้ประทานแก่พวกเขาแล้วบิดาของพวกท่านทำเช่นนี้เมื่อข้าพเจ้า ใช้พวกเขาจากคาเดชบาเนีย ไปสอดแนมแผ่นดินนั้นเมื่อเขาทั้งหลายไปยังหุบเขา เอชโคและได้เห็นแผ่นดินนั้นแล้วและพวกเขาทำจิตใจของคนอิสราเอลท้อแท้ที่จะยกเข้าไปในแผ่นดินที่พระยาเวห์ทรงประทานแก่เขาทั้งหลายในวันที่พระยาเวห์กริ้วพวกเขามากและพระองค์ทรงปฏิญาณว่าจะไม่มีสักคนที่ออกจากอียิปต์ซึ่งมีอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปจะเห็นแผ่นดินที่เราปฏิญาณไว้ ว่าจะมอบให้แก่อับรามอิสอัคและยาโคบแล้วทั้งและเพราะเขาทั้งหลายไม่ติดตามเราอย่างสุดใจยกเว้นคาเลบบุตรเยฟุนเนคนเคหัสและโยชูวาบุตรนูนเพราะว่าเขาทั้งสองติดตามพระยาเวห์อย่างสุดใจและพระยาเวห์กริ้วอิสราเอลพระองค์จึงทรงให้พวกเขาเร่ร่อนอยู่ในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปี จนกระทั่งชาติพันธุ์ที่กระทำต่อพระยาเวห์ตายหมดท่านทั้งหลายเติบโตขึ้นมาแทนบิดาของพวกท่านเป็นพงพันธุ์บาปที่จะทวีพระพิโรธของพระยาเวห์ต่ออิสราเอลให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าถ้าพวกท่านหันจากการติดตามพระองค์พระองค์จะทรงทอดทิ้งเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดารอีกและพวกท่านจะทำลายชนชาตินี้ทั้งหมดและเขาทั้งหลายเข้ามาใกล้กล่าวว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจะสร้างคอกสำหรับปศุสัตว์ที่นี่และสร้างเมืองสำหรับลูกเล็กๆทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าพวกข้าพเจ้าพร้อมจะถืออาวุธไปข้างหน้าคนอิสราเอลจนกว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจะนำพวกเขาไปถึงที่อยู่ของเขาส่วนลูกเล็กๆของพวกข้าพเจ้าจะอยู่ในเมืองที่กำแพงล้อมรอบเพราะ เหตุชาวแผ่นดินนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่กลับบ้านจนกว่าคนอิสราเอลจะได้รับมรดกของพวกเขาเพราะพวกข้าพเจ้าจะไม่รับมรดกร่วมกับเขาทั้งหลายที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนและที่ไกลออกไปเพราะว่ามรดกที่ตกถึงข้าพเจ้าทั้งหลายนั้นอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนโมเสสจึงกล่าวกับพวกเขาว่าถ้าท่านทั้งหลายจะทำตามสิ่งที่พูดนี้ ถ้าท่านจะถืออาวุธเข้าสงครามเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และคนของท่านทุกคนจะถืออาวุธข้ามแม่น้ำจอร์แดนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์จนกว่าพระองค์จะทรงขับไล่ศัตรูจากพระพักตร์ของพระองค์และแผ่นดินนั้นพ่ายแพ้ต่อพระยาเวห์ภายหลังท่านจึงจะกลับบ้านและพ้นจากพันธะที่มีต่อพระยาเวห์และอิสราเอลแผ่นดินนี้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกท่านเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ทำ เช่นนี้นี่แน่ท่านทั้งหลายจะเป็นบาปต่อพระยาเวห์จงรู้แน่เถิดว่าบาปของท่านจะตามทัน สร้างเมืองสำหรับลูกเล็กๆทั้งหลายของท่านสร้างคอกสำหรับแพะแกะของท่านและทำตามที่ท่านทั้งหลายสัญญาไว้และคนเผ่ากาดกับคนรูเบน กล่าวกับโมเสสว่าผู้รับใช้ของพระยาเวห์จะทำ ตามที่เจ้านายของข้าพเจ้าบัญชา พวกลูกเล็กๆของพวกข้าพเจ้าภรรยาของข้าพเจ้าฝูงปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของพวกข้าพเจ้าจะอยู่ในเมืองต่างๆของกิเลอาดผู้รับใช้ของท่านทุกคนที่ถืออาวุธทำศึกจะข้ามไปเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อทำสงครามตามที่เจ้านายของข้าพเจ้าบัญชาโมเสสจึงสั่งเอเลอาซาร์ปุโรหิตและโยชูวบุตรนูนทั้งบรรดาหัวหน้าสกุลต่างๆของเผ่าต่างๆของคนอิสราเอลที่เกี่ยวกับเรื่องของพวกเขาและโมเสสกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าถ้าคนเผ่ากาดและคนเผ่ารูเบนทั้งหมดที่มีอาวุธทำสงครามจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปพร้อมกับท่านทั้งหลายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และแผ่นดินนั้นจะพ่ายแพ้ต่อ หน้าพวกท่านแล้วพวกท่านจงมอบแผ่นดินกิเลอาดให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่พวกเขาทั้งหลายแต่ถ้าพวกเขาไม่ถืออาวุธข้ามไปกับพวกท่านพวกเขาจะต้องได้ส่วนแผ่นดินของคานาอันร่วมกับท่านเป็นกรรมสิทธิ์สามสิบเอ็ดคนเผ่ากาดกับคนรูเบนตอบว่าพระยาเวห์ตรัสกับ พวกผู้รับใช้ของท่านอย่างไรข้าพเจ้าทั้งหลายจะทำอย่างนั้นส่วนข้าพเจ้า ข้อสามสิบสองพวกข้าพเจ้าจะถืออาวุธข้ามไปยังแผ่นดินคานาอันเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แต่มรดกที่เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้านั้นจะคงอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน โมเสสมอบดินแดนแก่คนเผ่ากาดแก่คนรูเบนและแก่คน ครึ่งเผ่าของมนัสเสบุตรโยเซฟอาณาจักรของกษัตริย์สีโหนคนอาโมไรต์และอาณาจักรของโอกกษัตริย์แห่งบาชาน ทั้งแผ่นดินและเมืองต่างๆตลอดพรมแดนคือเมืองทั้งหลายที่อยู่รอบแผ่นดิน และคนกาดก็สร้างเมืองดีโบนอาทาโรนเอโรนเออ อัตโรดโชฟานยาเซอร์โยกเบฮา เบตนิมราและเบตฮารานเป็นเมืองป้อมและสร้างคอกให้แกะ และคนรูเบนก็สร้างเมืองเฮชโบนเออาเลคิริยาทาอิมเนโบและบาอัลเมโอด บางชื่อถูกเปลี่ยนใหม่และสิบบาพวกเขาตั้งชื่อให้แก่เมืองต่างๆที่เขาสร้างขึ้นพงศ์พันธุ์มาคีบุตรมนัสเสยึดเมืองกิเลอาดทั้งขับไล่พวกอาโมไรต์ที่อยู่ในเมืองนั้น และโมเสสยกกิเลอาดให้แก่มาคีบุตรมนัสเสและเขาก็อาศัยอยู่ในเมืองนั้นส่วนยาอีบุตรมนัสเสเข้าไปยึดชนบทของพวกเขาและเรียกชื่อว่าฮาโวยาอี และโนบาเข้ายึดในเขต เข้าไป ข้อ สี่สิบสอง และโนบาเข้าไปยึดเคนาและชนบทของเมืองนี้เขาจึงเรียกเมืองว่าโนบาตามชื่อของเขา กันดารวิถีบทที่ สามสิบสาม ระยะทางการเดินทางของอิสราเอลเมื่อออกจากอียิปต์ต่อไปนี้เป็นระยะต่างๆในการเดินทางของคนอิสราเอลเมื่อเขาทั้งหลายออกจากแผ่นดินอียิปต์ เป็นหมวดหมู่ภายใต้การนำของโมเสสและอาโรน โมเสสบันทึกชื่อของสถานที่ที่พวกเขาออกเดินทางทีละระยะบัญชาของพระยาเวห์ต่อไปนี้เป็น ระยะในการเดินทางเพื่อต่อไปนี้เป็นระยะในการเดินทาง ที่แบ่ง ตามสถานที่ ที่พวกเขาออกเดินทางทั้งหลายออกเดินทางจากราเมเสสในเดือนแรกคือในวันที่สิบห้าของเดือนแรกนั้นหลังวันปัสกาหนึ่งวันคนอิสราเอลออกมาอย่างอาถรรพ์ต่อหน้าต่อตาของชาวอียิปต์ทั้งหมด เวลานั้นชาวอียิปต์กำลังฝังศพบรรดาบุตรหัวปีของตนซึ่งถูกพระยาเวห์ทรงประหารท่ามกลางพวกเขาพระยาเวห์ทรงลงโทษพวกพวกเทพเจ้าของเขาทั้งหลายด้วยดังนั้นคนอิสราเอลจึงออกเดินทางจากราเมเสสแล้วมาตั้งค่ายพักที่สุคตออกเดินทางจากสุคตและมาตั้งค่ายที่เอฟ และมาตั้งค่ายที่เอทามซึ่งอยู่ชายแดนถิ่นทุรกันดาร และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากเอทามกลับไปยัง ปิหะฮิโรธที่อยู่ทางทิศตะวันออกของบาอัลเซโฟนมาตั้งค่ายหน้า มิกดล และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากหน้าปิหะฮิโรธและเดินฝ่ากลางทะเลเข้าไปในถิ่นทุรกันดารและเดินทางในถิ่นทุรกันดารเอทามเป็นเวลาสามวัน แล้วพักตั้งค่ายที่พักที่เมราบา เขาทั้งหลายออกเดินทางจากมาราถึงเอลิมที่เอลิมมีน้ำพุสิบสองแห่งและต้นอินทผลัมเจ็ดสิบต้นจึงมาตั้งค่ายพักที่นั่นและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากเอลิมและมาตั้งค่ายพักที่ทะเลแดงและเขาทั้งหลายออกจากเดินทางจากทะเลแดงและมาพัก ถิ่นทุรกันดารสิมและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากถิ่นทุรกันดารสิมและมาตั้งพักค่ายอยู่ที่โดฟคาและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากโดฟคาและมาตั้งค่ายพักที่อาลูช และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากอาลูชแล้วมาตั้งค่ายพักแรมที่เรฟิดิม ที่นั่นไม่มีน้ำให้ประชาชน กินดื่ม ข้อ สิบห้า และเขาทั้งหลายออกเดิน จากเรฟิดิมและมาตั้งค่ายในถิ่นทุรกันดารซีนายและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากถิ่นทุรกันดารซีนายและมาตั้งค่ายพักที่ชิปโรดหัตทาอวาและทั้งหลายออกเดินทางจากชิปโรดหน้าอาทาวาและมาตั้งค่ายพักอยู่ที่เอ เซโซ ตั้งทั้งหลายออกเดินทางจากอาเชโรธและมาตั้งพักค่ายที่ริดมานและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากริดมานมาตั้งค่ายพักอยู่ที่ริมโมนเปเรตและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากริมโมนเปเรตและมาตั้งค่ายพักที่ลิบบาและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากลิบบาและมาตั้งค่ายพักที่ริสาและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากริสา มาตั้งค่ายพักที่ เอเลธา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากเค เฮลาธา และมาตั้งค่ายพักอยู่ที่ภูเขาเชเฟอร์ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากภูเขาเชเฟอร์มาตั้งค่ายพักที่ฮาเรดา และเมื่อเขาทั้งหลายออกเดินทางจาก ฮาเรดาแล้วตั้งค่ายพักที่มัคเฮโรธ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากมัคเฮโรธ แล้วมาตั้งค่ายพักที่หาทั้งหลายออกเดินทางจากทาหัตและมาตั้งค่ายพักที่เทรา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากเทรามาตั้งค่ายพักที่มิกบา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากมิกบาและมาตั้งค่ายพักที่อัชโมนา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากอัชโมนา แล้วมาตั้งค่ายพักที่โมเสโรธ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากโมเสโรธและมาตั้งค่ายพักที่เบเนยาคาอัน และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากเบเนยาคาอัน และตั้งค่ายพักที่โฮฮักขีดกาด และเขาทั้งหลายก็ออกเดินทางจากโฮฮักขีดกาดแล้วออกมาเดิน มาตั้งค่ายพักที่โยธบาทา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากโยธบาทาและมาตั้งค่ายพักที่อับโรนา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากอับโรนาและมาตั้งค่ายพักที่เอซิโอเกเบอร์ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากเอซิโกเกเบอร์มาตั้งค่ายพักในถิ่นทุรกันดารสินคือคาเดช และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากคาเดชและมาตั้งค่ายพักอยู่ที่ภูเขาโฮริมแผ่นดินโมอับ แล้วอาโรนปุโรหิตขึ้นไปบนภูเขาโฮตามพระบัญชาของพระยาเวห์และสิ้นชีวิตที่นั่น ในวันที่หนึ่งเดือนที่ห้าปีที่ สี่สิบนับตั้งแต่วันที่คนอิสราเอลออกเดินทางจากแผ่นดินอียิปต์ เมื่ออาโรนสิ้นชีวิตบนภูเขาโฮนั้น เขามีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบสามปี กษัตริย์เมืองอาราดชาวคานาอัน ผู้อาศัยที่เนเกบในแผ่นดินคานาอัน ได้ยินข่าวว่าคนอิสราเอลยกมาและเขาทั้งหลายออกเดินทางจากภูเขาโฮและมาตั้งค่ายที่สันโมนา และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากสันโมนา แล้วมาตั้งค่ายพักอยู่ที่ ปูโนน และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากปูโนน และมาตั้งค่ายพักอยู่ที่โอโบธ ทั้งหลายออกเดินทางจากปูโนน และมาตั้งค่ายพักที่โอโอโบธ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากโอโบธและมาตั้งค่ายพักอยู่ที่อิเยอาบาริม ดินแดนโมอับ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากไอยิม และมาตั้งค่ายพักอยู่ที่ดีโบกาดทั้งหลายออกเดินทางจากดีโบกาดและมาตั้งค่ายพักอยู่ที่อัลโมนดิบราทาอิม และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากอัลโมนดิบราทาอิม มาตั้งค่ายพักอยู่ที่ภูเขาอาบาริม ที่ หน้าเนโบ และเขาทั้งหลายออกเดินทางจากภูเขาอาบาริม และมาตั้งค่ายพักณที่ราบโมอับ ริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค พวกเขาตั้งค่ายพักอยู่ริมแม่น้ำจอร์แดนตั้งแต่เบธเยชิโมทไกลไปจนถึงอาเบลชิทิม ณที่ราบอับโมท คำสั่งเกี่ยวกับการยึดดินแดนของ คานาอัน ห้าสิบ และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสณที่ราบโมอับริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโคว่าจงกล่าวกับคนอิสราเอลว่าเมื่อพวกเจ้าข้ามแม่น้ำจอร์แดน เข้าไปในแผ่นดินคานาอันจงขับไล่ชาวเมืองนั้นออกไปให้หมดต่อหน้าเรา ต่อหน้าพวกเจ้าและทำลายรูปเคารพแบบ แกะสลักของพวกเขาให้หมดทำลายรูปปั้นแบบหล่อของเขาให้หมดและทำลายบรรดาปูชนียสถานสูงของเขาทุกแห่งและเจ้าทั้งหลายจงยึดครองแผ่นดินและเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่นเพราะเราได้ให้ให้แผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเจ้า เจ้าทั้งหลายจงแบ่งมรดก ที่ดินนั้นด้วยฉลากตามตระกูลของเจ้าเผ่าใหญ่จงเจ้าจงให้มรดกก้อนใหญ่และเผ่าเล็กจงให้มรดกก้อนเล็กที่พื้นแผ่นดินไหน ที่ฉลากตกกับใครก็ให้เป็นของคนนั้น รับมรดกของเผ่าตามบรรพบุรุษของพวกเจ้า หลายขับไล่ชาวแผ่นดินนั้นออกไปให้พ้นหน้าของเราพวกเจ้าที่เหลืออยู่นั้นก็จะเป็นเหมือนผงในตาของเจ้าและจะเป็นเหมือนหนามยอกอกของเจ้าและเขาทั้งหลายจะรังควานเจ้าในแผ่นดินที่เจ้าอาศัยอยู่นั้นและเราจะทำกับพวกเจ้าเหมือนอย่างที่เราคิดจะทำกับเขาทั้งหลาย พระธรรม พันธสัญญาใหม่มาระโกบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเก้าต้องกล่าวกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับเจ้าว่าบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่จะไม่รู้รสความตายก่อนที่จะเห็นอาณาจักรของพระเจ้ามาด้วยฤทธานุภาพ โมซูโมเสสและเอลียา หกวันต่อมาพระเยซูพาเปโตรยากอบและยอห์นขึ้นไปยังภูเขาสูงกับพระองค์แต่เพียงลำพัง ร่างกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าพวกเขาเสื้อผ้าของพระองค์ก็ทอแสงสกาวขาวบริสุทธิ์ชนิดไม่มีช่างฟอกคนใดในโลกนี้สามารถฟอกให้ขาวได้ แล้วเอลียาและโมเสสได้ปรากฏแก่พวกเขาทั้งสองท่าน กำลังสนทนาอยู่กับพระเยซูเปโตรพูดกับพระเยซูว่ารับบี ดีเหลือเกินที่พวกเราได้มาอยู่กันที่นี่ให้พวกเราสร้างกระโจมสามหลังกันเถิดกระโจมหนึ่งสำหรับพระองค์กระโจมหนึ่งสำหรับโมเสสและกระโจมหนึ่งสำหรับเอลียาเปโตรไม่ทราบว่าจะพูดอย่างไรเนื่องจากพวกเขาตกใจกลัวกันเมฆก้อนหนึ่งก็ขึ้นมาปกคลุมคนและมีเสียงจากเมฆกล่าวว่าผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราจงฟังท่านเถิด แล้วพวกสาวก แลดูรอบตัวทันทีก็ไม่เห็นใครอยู่ด้วยเลยเว้นแต่พระเยซูเท่านั้นขณะที่ลงมาจากภูเขาพระองค์สั่งพวกเขาไม่ให้เล่าสิ่งที่ได้เห็น แก่ผู้ใดจนกว่ากว่าบุตรมนุษย์จะฟื้นคืนชีวิตขึ้นจากความตายพวกสาวกเก็บเรื่องนี้ ไว้ต่างก็ถกเถียงกันว่าการฟื้นคืนชีวิตจากความตายหมายความว่าอย่างไร พวกเขาจึงถามพระองค์ว่าทำไมพวกอาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติจึงพูดกันว่าเอลียาจะต้องมาก่อน พระองค์กล่าวว่าจริงทีเดียวที่เอลียามาก่อนและจะทำให้ทุกสิ่งคืนสู่สภาพเดิม และทำไมจึงมีบันทึกว่าบุตรมนุษย์ต้องทนทุกข์ทรมานและผู้คนไม่ยอมรับแต่เราบอกความจริง ว่าเอลียาได้มาแล้ว พวกเขาได้กระทำต่อเขาตามชอบตามใจชอบตามที่มีเรื่องบันทึกของเขาไว้ ครับที่รัก
แล้วพรุ่งนี้ฟ้าเข้าโบสถ์ไหมคะ
เอ่อเข้าครับ
อ๋อเข้าก่อนแล้วค่อยกลับมาล่ะคะ
พระเยซูขับไล่วิญญาณร้ายออกจากตัวเด็ก เมื่อพระเยซูและสาวกทั้งสามกลับมาหาสาวกคนอื่น ก็เห็นว่ามหาชนอยู่ล้อมรอบเหล่าสาวก อาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติบางคนกำลังโต้เถียงอยู่กับพวกเขา ทันทีที่ฝูงชนทั้งกลุ่มเห็นพระองค์ก็ประหลาดใจยิ่งนักวิ่งกรูกันเข้ามาทักทายพระองค์ พระองค์ถามพวกเขาว่าพวกเจ้าถกเถียงอะไรกันกับเขาเหล่านั้น คนหนึ่งในกลุ่มตอบพระองค์ว่าอาจารย์ ข้าพเจ้าพาบุตรชายของข้าพเจ้ามา เขาถูกวิญญาณร้ายสิง จึงทำให้เขาเป็นใบ้ เมื่อใดก็ตามที่มันเข้าสิงเขา มันทำให้เขาล้มลง ฟาดพื้น มีน้ำลายฟูมปาก ขบฟันขบกัน และตัวแข็งเกร็ง ข้าพเจ้าให้เหล่าสาวกของพระองค์ขับไล่มัน พวกเขาก็ทำไม่ได้ พระองค์จึงกล่าวว่าคนในช่วงกาลเวลานี้ช่างไร้ความเชื่อ เราจะต้องอยู่กับพวกเจ้านานสักเท่าไหร่ เราจะต้องทนต่อพวกเจ้าไปนานสักเท่าใด พา ตัวเขามาหาเราเถิด พวกเขาก็นำเด็กคนนั้นมาหาพระเยซูทันทีที่เขาเห็นพระองค์วิญญาณร้ายก็ทำให้เขาชักล้มลงบนพื้นและก็กลิ้งไปมาน้ำลายฟูมปาก พระองค์ถามบิดาของเด็กว่าเป็นมานานเท่าไหร่แล้ว เขาตอบว่า ตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆแล้ว มารทำให้เขาตกในกองไฟและตกในน้ำบ่อยครั้งเพื่อทำลายเขา แต่ถ้าพระองค์ช่วยได้ก็โปรดสงสารช่วยพวกเราด้วย พระเยซูกล่าวกับเขาว่าถ้าพระองค์ช่วยได้อย่างนั้นหรือ ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับคนที่เชื่อ ทันใดนั้น บิดาของเขาก็ร้องขึ้นว่าข้าพเจ้าเชื่อโปรดช่วยเพิ่มความเชื่อของข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระเยซูเห็นว่าฝูงชนวิ่งกันเข้ามา พระองค์จึงกล่าวห้ามวิญญาณร้ายว่าเจ้าวิญญาณหนวกใบ้เราสั่งให้เจ้าออกมาจากตัวเขาและอย่าเข้าสิงเขาอีก หลังจากวิญญาณร้ายร้องและทำให้เขาชักก่อนที่มันจะออกไป เด็กก็แน่นิ่งไปเหมือนไร้ชีวิตจนคนส่วนใหญ่พูดกันว่าเขาตายแล้ว แต่พระเยซูจับมือเขาพยุงขึ้นและเขาก็ลุกขึ้น เมื่อพระองค์มาถึงบ้านแล้วเหล่าสาวกก็เริ่มซักถามพระองค์เป็นการส่วนตัวว่าทำไมพวกเราจึงขับมันออกมาไม่ได้ พระองค์กล่าวว่ากับพวกเขาว่าวิญญาณร้ายประเภทนี้จะถูกขับออกมาด้วยสิ่งใดไม่ได้จนกว่าจะมีการอธิษฐานเท่านั้น พระเยซูขับไล่วิญญาณร้ายออกจากตัวเด็ก